วัทยาวุฒิ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะมิให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี เลิประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
ถอดหมวก สงบนิ่ง กองตุ้ง
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทรา ทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพศพสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่ย
ต่อหน้าองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าขอสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะ ปฏิบัติตนตามกฎของลูกเสือ มือหลบ ตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี กล่าวให้โอวาท
ที่เคารพทุกท่าน พี่น้องลูกเสือเนตรนารีที่รักทุกคน วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ และรู้สึกยินดีนะครับที่ได้ มีโอกาส มาเปิด ค่ายลูกเสือชั่วคราวนะครับ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็มีความจงรักต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสและเวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดค่ายลูกเสือชั่วคราว
ระเบียบพัก
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ